บทที่ 415 Wang Ziru พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มด้วยดวงตาที่ลุกโชน ถูกต้องต้องมีบางอย่างที่ยุ่งยากเกี่ยวกับรถคันนี้ มันไม่ใช่แอร์ 86 แท้ๆไอ้หนุ่มบอกข้าหน่อยว่าเจ้าเข้าไปยุ่งกับมันล่วงหน้าหรือไม่ ชิ้นส่วนภายในของแอร์ 86 นี้ได้รับการดัดแปลง คุณเปลี่ยนมันล่วงหน้าหรือไม่ เมื่อเห็นท่าทางของ Wang Ziru ที่มองเห็นเบาะแสทั้งหมด Jiang Feng ก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหัว Wang Ziru คนนี้โง่และน่ารักจริงๆ เขาไม่ได้บอกว่าเขาไร้ความสามารถและแพ้ ไม่เพียงแต่เขาไม่ยอมรับว่าเขาไร้ความสามารถ แต่เขายังเทน้ำสกปรกใส่ตัวเองด้วย แวงเชาฉันไม่เคยไปสนามลาวจันชานเซอร์กิตเพื่อเร่งความเร็วรถเลยและฉันไม่เคยสัมผัสแอร์ 86 คันนี้เลยตอนที่ฉันแก้ไขแอร์ 86 คันนี้ทุกคนดูนอกจากชะลอยางทั้ง4เส้นแล้วเขาไม่ขยับอย่างอื่น แล้วเขาจะทำบางอย่างล่วงหน้าได้อย่างไร Jiang Feng มองไปที่ Wang Ziru Wang Ziru เย้ยหยันและพูดว่า อย่าทำอย่างนี้ คุณต้องทำการเคลื่อนไหวล่วงหน้าและจงใจทำให้ฉันสะดุด ฉันสะดุดคุณหรือไม่แวงเชาคุณล้อเล่นฉันหรือเปล่า การตรวจสอบคุณไม่รู้ว่าเมื่อไหร่การตรวจสอบสนามแข่งเรียกว่าอะไร Jiang Feng พูดไม่ออก Wang Ziru ไม่เชื่อในความชั่วร้ายคุณไม่จำเป็นต้องปรับการตรวจสอบ คุณต้องดัดแปลงฉันกล้ารับประกันได้ว่าคุณยังเด็กมาก คุณจะรู้วิธีแก้ไขได้อย่างไร นอกจากนี้แม้ว่าจำนวนของโลกผู้เชี่ยวชาญการดัดแปลงคนหนึ่งมาเขาไม่กล้ารับประกันว่าเขาจะอยู่ในแอร์ 86 ดั้งเดิมโดยทั่วไปสามารถปรับแต่งได้ภายใน 10 นาทีเพื่อให้เข้ากับสมรรถนะของซุปเปอร์คาร์ของโลก นี่ คนกลุ่มหนึ่งลังเล แม้ว่าทักษะการขับรถอันยอดเยี่ยมของ Jiang Feng จะเอาชนะพวกเขาทั้งหมด แต่แอร์ 86 ภายใต้การควบคุมของ Jiang Feng ก็วิ่งออกจากสมรรถนะของรถซูเปอร์สปอร์ตซึ่งต้องเหลือเชื่อ เป็นมูลค่าการกล่าวขวัญว่าเมื่อแอร์ 86 ถูกส่งจากต่างประเทศเกือบทุกคนขึ้นรถเพื่อทดสอบความเร็วสูงสุดเพียง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่ต้องดัดแปลง ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากการประเมินส่วนตัวของช่างซ่อม หากคุณต้องซ่อมไม่เพียงแต่ค่าใช้จ่ายจะสูงเท่านั้น แต่ความเร็วสูงสุดหลังการซ่อมจะสูงถึง 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับรถยนต์ธรรมดามันก้าวกระโดดอย่างมากจาก 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เย่เซี่ยงจูนมองไปที่ Jiang Feng Jiang Feng เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรฉันไม่เคยสัมผัสรถมาก่อนและทุกคนก็รู้จักการดัดแปลงดังนั้นฉันจะไม่อธิบายว่ามันดัดแปลงอย่างไร Jiang Feng กล่าว ถนนอย่างไม่แยแส เขาใช้เทคโนโลยีการดัดแปลงที่ยอดเยี่ยมในลองเมนดังนั้นเขาจะไม่บอกคนเหล่านี้ว่าเขาดัดแปลงอย่างไร ในฐานะองค์กรลึกลับที่ใหญ่ที่สุดในโลกความสำเร็จในการดัดแปลงของลองเมนนั้นยาวนานนับศตวรรษโดยธรรมชาติและคนทั่วไปไม่สามารถรู้ได้เลย Wang Ziru ตะคอกอย่างเย็นชาและพูดว่าคุณเห็นไหมเด็กคนนี้บอกตัวเองไม่ได้เขากล้าพูดได้อย่างไรว่าเขาไม่ได้โกเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นชายชราคนหนึ่งก็เดินเข้ามา อาจารย์กูเมื่อเห็นชายชราคนหนึ่งพูดขึ้นอาจารย์กูคนกลุ่มหนึ่งพูดขึ้นทีละคน เมื่อเห็นคนคนนั้นกำลังมา Wang Ziru รีบพูดราวกับว่าเขาพบหลักฐานที่จะหักล้างคำโกหกของ Jiang Feng อาจารย์กูมาทันเวลารีบมาช่วยฉันตรวจสอบว่ามีปัญหาร้ายแรงกับแอร์ 86 นี้หรือไม่ ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะคนแรกผู้เชี่ยวชาญการดัดแปลงในที่ราบภาคกลางนายน้อยหวางเกิดอะไรขึ้น กูเจิ้งอี้ถาม Wang Ziru พูดเกินจริงและบอกกูเจิ้งยี่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ อะไรนะหลังจากได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าเก่าของกูเจิ้งยี่ก็เปลี่ยนสีดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความดุร้ายและเขาก้าวไปข้างหน้าเพื่อเปิดฝากระโปรงของแอร์ 86 เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียด เมื่อเห็นกูเจิ้งยี่เคลื่อนไหว Wang Ziru มองไปที่ Jiang Feng และพูดอย่างรุนแรงว่าเจ้าหนูเจ้าจะเสร็จเมื่ออาจารย์กูมา ดูเหมือนว่าตราบใดที่กูเจิ้งยี่เคลื่อนไหวใบหน้าปลอมๆของ Jiang Feng ก็จะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆและถูกเปิดเผยใบหน้าของ Jiang Feng ยังคงสงบนิ่งและปล่อยให้ Wang Ziru โห่ร้องนี่มัน ทันทีที่กูเจิ้งยี่เปิดฝากระโปรงรถร่างกายที่แก่ชราของเขารู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตและดวงตาที่แก่ชราของเขาก็แข็งทื่อทันที บทที่ 416 พระเจ้าของฉัน ปรมาจารย์กูเจิ้งยี่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ตรวจสอบด้วยสายตาที่บ้าคลั่ง มุมปากของ Jiang Feng ยกขึ้นเล็กน้อยเขารู้ว่าทักษะการดัดแปลงรถของลองเมนนั้นยอดเยี่ยมเพียงใดฉันเพิ่งแก้ไขโดยใช้พื้นฐานของแอร์ 86 ดั้งเดิมและไม่ได้เปลี่ยนชิ้นส่วนภายในใดๆพระเจ้าพระเจ้า กูเจิ้งยี่ตรวจสอบและอุทานต่อไปราวกับว่าเขาได้ค้นพบทวีปใหม่จริงๆ เมื่อกูเจิ้งยี่หยุดเพื่อตรวจสอบใบหน้าเก่าของเขาก็เคลื่อนไหวมากเกินไป Wang Ziru ก้าวไปข้างหน้าและถามว่าอาจารย์กูมีคนเปลี่ยนชิ้นส่วนและดัดแปลงแอร์ 86 นี้หรือไม่ เมื่อเห็นท่าทางประหลาดใจของกูเจิ้งยี่ Wang Ziru ก็เข้าใจว่าแอร์ 86 นี้ไม่ใช่แค่ธรรมดา เมื่อตอนนี้ Jiang Feng ยอมรับว่ารถคันนี้เป็นแอร์ 86 และไม่ได้ถูกดัดแปลงหากเปลี่ยนชิ้นส่วนภายในของแอร์ 86 นี้แสดงว่าไม่ใช่แอร์ 86 ดั้งเดิมแต่เป็นแอร์ 86 ที่สูญเสียจิตวิญญาณไปแล้ว ดังนั้นดูเหมือนว่า Jiang Feng จะชนะเกมนี้แต่เขาชนะเกมนี้ด้วยวิธีที่ไร้ยางอายแต่จริงๆแล้วเขาแพ้เกมนี้เปลี่ยนอะไหล่ ฉันบอกคุณหมดแล้วฉันเพิ่งเปลี่ยนยาง4 เส้น Jiang Feng พูดไม่ออก Wang Ziru ตะคอกอย่างเย็นชาคุณถูกขอให้พูดคุณเป็นผู้ต้องสงสัยในการโกงมาสเตอร์กูภายในรถคันนี้ได้รับการดัดแปลงและเปลี่ยนชิ้นส่วนหรือไม่ คนกลุ่มหนึ่งจับจ้องที่มาสเตอร์แวงรูพวกเขาจริงๆต้องการให้กูเจิ้งยี่ให้คำตอบจริงๆท้ายที่สุดแล้ว Wang Ziru เป็นปรมาจารย์ด้านการแต่งรถอันดับหนึ่งในเมืองจงยวนและคำพูดของเขาก็น่าเชื่อถือมาก เย่เซี่ยงจูนบีบมุมเสื้อผ้าของเขาอย่างประหม่าเธอกลัวว่าแอร์ 86 นี้จะยุ่งยากซึ่งจะทำให้ Jiang Feng เสียเปรียบมาก มือและเท้าขยับได้มือและเท้าใหญ่เกินไปสำหรับชิ้นส่วนต่างๆแล้วพวกมันไม่ใช่ชิ้นส่วนอะไหล่ดั้งเดิมที่สุดทั้งหมดหรือปรมาจารย์กูเจิ้งยี่กล่าวอย่างจริงจังอะไรอะไหล่แท้ของแอร์ 86 ทุกชิ้นหรือเปล่าครับเมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของ Wang Ziru ก็เบิกกว้างทันทีใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสยดสยองดัดแปลงด้วยอะไหล่แท้แอร์ 86 ความเร็วรถยังเกิน 300 ได้อีกนี่เป็นไปได้ยังไง ในทันทีวิธีที่ Wang Ziru มอง Jiang Feng เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง Jiang Feng ยิ้มเบาๆและเขารู้ว่า Wang Ziru จะต้องหวาดกลัว อะไหล่แท้ 13 นาทีผู้ชายคนนี้เป็นผู้ก่อความชั่วร้ายหรือถูกต้องการดริฟท์ทำลายสถิติประวัติศาสตร์โลกและมันเป็นรถดัดแปลงผู้ชายคนนี้ชื่อ Jiang Feng ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นผู้กระทำการชั่วร้ายฉันเกรงว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาด ถูกต้องแล้วคนธรรมดาจะทำปาฏิหาริย์ได้อย่างไร ทันใดนั้นทุกคนอุทานและพวกเขามองไปที่ Jiang Feng ราวกับว่าพวกเขากำลังดูสัตว์ประหลาด เย่เซี่ยงจูนตกตะลึงเธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่า Jiang Feng จะทำเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ให้ตัวเอง Jiang Feng พูดอย่างเฉยเมย ฉัน Jiang Feng ได้แสดงอย่างเปิดเผยและเหนือชั้นมาตลอดชีวิตและสามารถทนต่อการตรวจสอบได้ซึ่งไม่เหมือนกับบางคนที่ดูดี เมื่อได้ยินคำพูดของ Jiang Feng Wang Ziru รู้สึกได้ถึงการตบหน้าของเขาที่มองไม่เห็น ท่านอาจารย์กูท่านใช่ไหม Wang Ziru ถามอีกครั้งด้วยความไม่เชื่อ กูเจิ้งยี่กล่าวอย่างเคร่งขรึมนายน้อยหวังฉันมั่นใจมากว่าชิ้นส่วนทั้งหมดที่ใช้ในแอร์ 86 นี้เป็นชิ้นส่วนดั้งเดิมและการดัดแปลงนั้นง่ายมากแต่ก็ไม่ขาดความเรียบง่ายที่เผยให้เห็นเทคโนโลยีการดัดแปลงข้ามศตวรรษที่ยอดเยี่ยม เป็นเรื่องลึกลับอัญประกาศคู่ พูดอย่างสุภาพนี่เป็นเพียงความมหัศจรรย์ในอุตสาหกรรมการดัดแปลงซึ่งถือได้ว่าเป็นตำราเรียนแบบคลาสสิกเปิดโลกใหม่สำหรับอุตสาหกรรมการดัดแปลงมันยอดเยี่ยมเกินไปเทคโนโลยีการดัดแปลงนี้ยอดเยี่ยมเกินไป ขนาดนั้นเลยเหรอ กูเจิ้งยี่ปรมาจารย์ด้านการดัดแปลงอันดับหนึ่งในเซ็นทรัลเพลนเรียกว่าเทคโนโลยีการดัดแปลงของเขายอดเยี่ยมจริงๆ บูม บทที่ 417 ในขณะนี้ Wang Ziru รู้สึกตกตะลึงราวกับว่าเขาถูกสายฟ้าฟาดและเขาก็ตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ การดัดแปลงให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนความเสื่อมโทรมให้กลายเป็นความมหัศจรรย์ เดิมทีแอร์ 86 เป็นราชาแห่งการแข่งรถแบบแร็กแต่มันค่อยๆล้าสมัยไปตามการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย แต่ความแข็งแกร่งที่สำคัญของมันยังคงอยู่ หากมีการดัดแปลงประสิทธิภาพของมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอน ดีขึ้นมาก Jiang Feng พูดช้าๆ กูเจิ้งยี่จำมันได้ดีมาก ถูกต้องเปลี่ยนความเสื่อมโทรมให้กลายเป็นเวทมนต์ นี่คือการเปลี่ยนความเสื่อมโทรมให้กลายเป็นเวทมนต์จริงๆ อัญประกาศคู่ เป็นอะไรที่หาที่เปรียบไม่ได้ เทอร์มินอลมือถือจดจำไว้เพื่อให้คุณได้อ่าน นวนิยายที่ยอดเยี่ยมในไม่กี่วินาที หิ่งห้อย หิ่งห้อยและฮาโอเย่ ไม่สามารถจับคู่ เมื่อได้ยินความคิดเห็นของกูเจิ้งยี่ทุกคนในที่เกิดเหตุต่างตกตะลึง และทุกคนก็ตกใจกับเสียงฟ้าร้อง พวกเขาทุกคนรู้ว่ากูเจิ้งยี่เป็นปรมาจารย์ด้านการดัดแปลงอันดับหนึ่งในเมืองจงยวนซึ่งเป็นบรรพบุรุษด้านการดัดแปลงที่มีชื่อเสียงในประเทศจีน และได้เป็นตัวแทนของประเทศจีนเข้าร่วมการประชุมการดัดแปลงระดับโลกหลายครั้ง ทุกวันนี้ปรมาจารย์กูเจิ้งยี่ได้ทำการประเมินทุกคนตกใจแค่ไหนเมื่อเขาถูกปลาบปลื้มใจ ดวงตาของกูเจิ้งยี่เต็มไปด้วยความคลั่งไคล้ชายชราคนนี้ต้องรีบถ่ายรูปฉากนี้ นี่เป็นเพียงการดัดแปลงระดับศตวรรษ นี่เป็นความสำเร็จในการปรับเปลี่ยนตำราซึ่งน่าทึ่งมาก กูเจิ้งยี่อย่างรวดเร็วหยิบมือถือออกมามือถือก็จับภาพไว้การดัดแปลงระดับศตวรรษ มันเกินจริงไปหรือเปล่า ดวงตาที่สวยงามของเย่เซี่ยงจูนหมองคล้ำ มุมปากของ Jiang Feng ยกขึ้นเล็กน้อยอันที่จริงสิ่งที่เขาพูดตลอดศตวรรษนั้นถูกต้อง ลองเมนเป็นสิ่งมีชีวิตอันดับต้นๆของโลก มีผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนอยู่ในนั้น และเพียงแค่โยนหนึ่งในความสำเร็จที่ได้รับจากการวิจัยออกไปก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างพายุทางวิทยาศาสตร์ในโลก หากคุณเปลี่ยนชิ้นส่วนของรถให้เวลา Jiang Feng เพียงพอ Jiang Feng มั่นใจอย่างเต็มที่ว่าความเร็วของแอร์ 86 คันนี้จะเกิน 400 น่าเสียดายที่มีเวลาน้อยเกินไป Jiang Feng ใช้เวลาเพียง 10 นาทีในการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว หลังจากถ่ายภาพกูเจิ้งยี่มองทุกคนอย่างมีความหวังและถามว่าแอร์ 86 คันนี้ไปถึงเร็วแค่ไหน กูมาสเตอร์กูความเร็วดริฟต์สูงสุดของแอร์ 86 นี้ได้ทำลายสถิติของกินเนสไปแล้วทำลายกินเนสบันทึกตอบกลับกูเจิ้งยี่อุทานอีกครั้งความเร็วสูงสุดทำลาย 305 นี่เป็นความมหัศจรรย์อีกครั้ง หากพื้นฐานดั้งเดิมได้รับการแก้ไข เขาสามารถรับประกันได้ว่าความเร็วสูงสุดของแอร์ 86 นี้สามารถทำลาย 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อีกฝ่ายกลับทำความเร็วได้เต็มที่ถึง 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความสำเร็จในการซ่อมครั้งนี้เอาชนะเขาอย่างสิ้นเชิง ต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการปรับเปลี่ยนกูเจิ้งยี่อดไม่ได้ที่จะถาม อีกคนหนึ่งตอบว่า อาจารย์กูเราทุกคนกำลังดูอยู่กระบวนการทั้งหมดควรใช้เวลา 13 นาที อะไรนะ 13 นาที อูเจิ้งยี่ถูกย้ายอีกครั้งใบหน้าชราของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ และเขาเหลือบมอง ทุกคน ใครเป็นคนดัดแปลงรถคันนี้ ในพริบตาสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ Jiang Feng ชายหนุ่มคุณปรับแต่งแอร์ 86 นี้หรือไม่ กูเจิ้งยี่มองไปที่ Jiang Feng ด้วยความไม่เชื่อเมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของ กูเจิ้งยี่ Jiang Feng ก็พยักหน้าและพูดว่า ใช่ฉันแก้ไขแล้วแต่ฉันไม่ได้สนใจว่ามันเป็นเวลา 13 นาทีหรือไม่ คุณแก้ไขมันจริงหรือ กูเจิ้งยี่ตกใจเกินกว่าจะคาดเดาได้ Jiang Feng ยักไหล่ จริงเมื่อเห็นว่า Jiang Feng ดูไม่เหมือนว่าเขาโกหกกูเจิ้งยี่ก็กัดฟันและสมองของเขาก็ตกอยู่ในความคิดลึกๆในช่วงเวลาสั้นๆกูเจิ้งยี่ดูเหมือนจะตัดสินใจครั้งสำคัญในใจของเขาทันใดนั้น กูเจิ้งยี่ก็คุกเข่าลงเขาจ้องมองที่ Jiang Feng และพูดอย่างเคร่งขรึมว่ากูเจิ้งยี่รุ่นน้องของฉันถ้าคุณเซี่ยวไม่เป็นไรขอให้รุ่นน้องคนนี้บูชาคุณในฐานะอาจารย์อะไรนะ ปรมาจารย์กูเจิ้งยี่ผู้ดัดแปลงดีลองแวงซุนต้องการรับ Jiang Feng ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเป็นอาจารย์ของเขาจริงหรือ เมื่อมองไปที่ฉากตรงหน้าพวกเขาปากที่ตกตะลึงของกลุ่มที่นำโดย Wang Ziru กลายเป็นรูปตัวโอซึ่งเกือบจะยัดไข่ใบใหญ่ได้หลายฟอง